มาทีหลังดัง
นี่มากดหมากแปบ มาเก็บหมากแปบนะคะ หมากแปบอยู่ในปะเหล่านะคะ สิเลย
โอ้ เพิ่งเห็น พันต้นไม้
เออ มันขึ้นต้นไม้ได้เขียน
พริกไม่ได้เก็บเลยบ่ตรงนั้นนะ
มันไม่มี มันตายห่า
ตายห่าหมดแล้วบ่
มันไปทำบุญเมื่อละพริก
ดูนะ แปบขึ้นต้นไม้นะ
พริกมันไปวัดหมดแล้ว มันไปทำบุญแล้ว
อุตส่าห์พากันมาปลูก
โอ้
เอ๊ะ มันเหมือนมีร่องรอยมีน้ำนะป้าถอน
เออ นี่
ร่องน้ำลงมา
ร่องน้ำ
เอา ไม่มีน้ำลงมาใช่ไหม
มี
อ้าว แล้วมันก็ต้องมีต้นทางสิ
ต้นทางลงมาข้างบน
แต่ตอนนี้น้ำมันหมดแล้วครับ
หมดแล้ว
ยามฝนแล้ว
อ๋อ มีเพราะหน้าฝน
อันนี้แปบเล็กหรอวะ
มันเหมือนร่องน้ำ
เนี่ยทางมันรู้
เว้ย อีน่ะ
น้ำแรงไม่ลงนี่ น้ำห้องใหญ่
อันนี้แปบเล็กว่ะ ไม่เป็น
ได้ไหม
ค่ะ
เป็นไหม
อันนี้ก็แปบเล็กนะคะ มันมีทุกแปบเล็กกับแปบใหญ่ ไม่ได้หรอกเลยตะมก ปะกลับบ้านเถอะ
ข้างในคุณดิ
จะเข้าไปได้ยังไง ดูดิ มีแต่เหล่าทั้งหมดเลยนี่
จะเหล่าแล้ว เดี๋ยวเหล่ามันก็ไปช่วยทำบุญ
พูดไม่มีประโยชน์ อย่าพูด อย่าพูดแบบเรื่องทะเลาะกัน พูดแบบดีๆ มาด้วยกันแบบนี้แหละ มันจะไม่ได้ไปด้วยกัน หนูรอเด้อหนู เฮาบ่น่าถูลงนะมอกเนาะ โอ้ เอาไว้คือเก่าก็ดี
ตรงนี้ก็จะขุดแบบเป็นสระได้ใช่ไหม ขุดให้น้ำมันเก็บได้ไหม
ดูเด้อค่ะ ดอกแปบหนู เพิ่งได้มา จักมีกินบ่มีกิน แต่บอกเอาเมือสู่กินก็ได้กินนะคะหนู ถั่วแปบนะคะ ข้างบนไม่รู้มีอะไรมั่ง ปลูกอะไรก็ไม่ได้กินนะ ถ้าตะมอกไม่มาเอาเมือให้กินก็ไม่ได้กิน มันเป็นเหล้าเบิดอะค่ะหนู อันนี้หนูปรับเฮ็ดนา มันก็เลยเป็นจังซี่แหละ เลยบ่เป็นท่าเป็นทางเลย เสียดาย มันมีก้อนหิน ปรับลงมาก็เจอก้อนหินไง หนูเอาลงลึกโพด ถ้าบ่ลึกก็บ่เป็นนา ย้อนอยากได้นา มีแต่คอมมิวนิสต์นะคะเด้อ โอ้ย อยากอายบ้านเมืองเขาหลาย กลับกันนะ สายแล้ว เข้าบ้านดีกว่า มีแต่คอมมิวนิสต์ อีก 2 ปี อีกปีหน้าก็ได้เฮ็ดได้ดอก <laughs> รกหมดเลย เบิ่งบรรยากาศนะคะเนาะ สวย มาเด้อ ถ่ายอยู่ข้างหน้าพี้เด้อ คอมมิวนิสต์ค่ะ มาข้างหน้าเลย ขับรถมาเลย เนาะ ปีนี้ผู้ใดก็บ่ได้สวนมันเด้อค่ะเด้อ ว่าแต่หนูเถาะ เขาบ่ได้เฮ็ด บ่ได้ไปตามหาชมพู่นำหนู เขาก็บ่ได้สวนมันคือหนูนะคะ รกเหมือนกัน ค่ะ เบิ่ง ฝนตกฝนแล้ง เที่ยวชมธรรมชาติ ภูผาแอก ไปทางภูหลวง ค่ะ ไปเบิ่งต้นมะเดื่อใหญ่บ่ ต้นมะเดื่อพันปี โอ้ เดี๋ยวต้องจัดต้นมะเดื่อพันปี เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นมะเดื่อพันปีเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวได้เห็น คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ